ใครที่ตอนนี้คิดถึงและโหยหาคุณเหลือเกินคะ ขอไพ่สามใบนะคะ โอ้ ไพ่ Two of Cups คนรักของคุณนะคะ คนรักคู่รัก คนคุย คนที่มีใจให้กัน คนที่เป็นครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัว อาจจะเป็น คนที่คิดถึงและโหยหาคุณเหลือเกินนะคะ คนรักของคุณนั่นเองนะคะ Two of Cups คนที่รักแล้วก็คบกับคุณอยู่ตอนนี้ คุยกับคุยกับคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เขาคิดถึงและโหยหาคุณมากๆนะคะ ถ้าคนที่อยู่ไกลกันเนี่ยเขาอยากพบเจอกัน หรือแม้แต่คนที่อยู่ใกล้กัน เขาคลั่งไคล้และโหยหาคุณมากๆนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ในครอบครัวของคุณนะคะ เป็นคนที่ในครอบครัวของคุณ ไม่ว่าจะเป็นพ่อคุณ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งใครมีลูกเล็กๆนะคะ ลูกหลานก็คิดถึงคุณเหมือนกันนะคะ และคนคนนี้นะคะ รักแล้วก็คิดถึงเป็นห่วงโหยหาคุณมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ เขาก็รักและเมตตาคุณเสมอนะคะ มันมากกว่าคำว่ารักอะนะคะ มันมากกว่าคำว่ารักจริงๆนะคะ ต่อให้เป็นคู่รักมันก็มากกว่าคำว่ารักคำว่าห่วงใยคำว่าโหยหานะคะ หรือแม้แต่เป็นครอบครัวของคุณนะคะ มันก็มากกว่าคำว่ารักมากๆเลย มันเป็นอะไรที่โยงใยเป็นสายสัมพันธ์เชื่อมต่อกันมา ไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะคะ เป็นความรักความคิดถึง เป็นความโหยหา เป็นความห่วงหาอาทร เป็นความเมตตาที่ไม่มีความรู้สึกอื่นเจือปนเลยนะคะ เป็นความรักความเมตตา เป็นความคิดถึงที่บริสุทธิ์มากๆนะคะ โอ้ยขอให้รับความรักความคิดถึงจากคนรักของคุณ จากครอบครัวของคุณ จากกัลยาณมิตร จากคนที่รู้สึกดีๆกับคุณนะคะ